สวัสดีครับ ก็จะมาคุยสั้นๆเรื่องเกี่ยวกับรมดำร้อน มันแพ้กรดนะครับ เรื่องนี้ก็เจอกันมาหลายท่านแล้ว ก็คือมีปัญหาเรื่องผิวรมดำกันหลายท่าน เนื่องจากว่าไปโดนกรดมาตั้งแต่กรดจากน้ำส้มสายชู คือจะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวครับ ก็เลยเอาปืนออกมาวางบนโต๊ะ แล้วตักน้ำส้ม น้ำส้มมันหกไปโดนปืน รมดำก็ลอกครับ หรืออันนี้ก็เจอกันบ่อยครับ เข้าป่า เข้าทุ่ง เข้าทุ่ง คือไปไปล่าสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไปขี้นะครับ ก็เอาปืนไปวางไว้ใต้ต้นไม้ครับ มันมีรังมดแดง มดแดงมันก็มาพ่นกรด กรดมด ก็คือกรดฟอร์มิก ใส่ปืน เพราะมันคิดว่าปืนเป็นศัตรูมัน เออ ก็รมดำก็ลอกนะครับ คือหรือบางท่านเนี่ย ก็มีปัญหาว่าเหงื่อเป็นกรดครับ รมดำก็ลอกนะครับ เออ คือก็จะมาเรียนว่ารมดำร้อนเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากด่าง มันคือการรมดำด้วยด่าง ด่างก็คือเบสนะครับ เบสก็คือด่างนะครับ เออ ก็ไม่ใช่กรดนะครับ มันตรงข้ามกับกรดนะ ก็มันจะแพ้กรดครับ ถ้า ถ้าไม่อยากให้มันแพ้กรดนะครับ ก็ต้องรมดำด้วย รมดำเย็นครับ เพราะว่ารมดำเย็นมันเป็นกรด มันจะแพ้ด่าง แต่ว่ามันไม่แพ้กรดครับ ก็จะสังเกตว่า น้ำยาลอกรมดำร้อนจะไม่สามารถลอกรมดำเย็นได้นะครับ อืม แล้วก็สำหรับปืนทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นรมดำร้อนมาจากโรงงานทั้งนั้นแหละครับ ก็ระวังเรื่องกรดกันนะครับ กรดเนี่ยก็พยายามอย่างที่บอกแหละครับ บางทีเราก็นึกไม่ถึงก๋วยเตี๋ยว น้ำส้มสายชู อ่ามะนงมะนาวอะไรอย่างเงี้ย อ่า ไกลๆปืนเลยครับ แล้ว แล้วมดแดง อืม อืม ก็ครับผมสั้นๆ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ